เตือนระวังอากาศร้อนจัดและโรคลมแดดค่ะ โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกประกาศเตือนให้ระมัดระวังอาการลมแดด โดยเฉพาะในช่วงที่อุณหภูมิสูงเกิน 40 องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่ ซึ่งคาดการณ์ว่าอากาศร้อนจัดจะดำเนินต่อไป จึงควรดูแลป้องกันภาวะฮีทสโตรกและปัญหาสุขภาพอื่นๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากความร้อนได้ค่ะ ฮีทสโตรกเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิภายในได้ค่ะ เนื่องจากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนจัดเป็นเวลานาน ทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงเกิน 40 องศาเซลเซียส ส่งผลให้ระบบประสาทส่วนกลางทำงานผิดปกติ และอาจนำไปสู่การเสียชีวิตได้ หากไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างทันท่วงที ซึ่งอาการของภาวะฮีทสโตรกหรือลมแดดมีดังต่อไปนี้ค่ะ อุณหภูมิร่างกายสูงเกิน 40 องศาเซลเซียส ผิวหนังแห้งและร้อน เนื่องจากร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนและขับเหงื่อออกมาได้ ปวดศีรษะ มึนงง สับสน หรือหมดสติ ชีพจรเต้นเร็วและแรง คลื่นไส้อาเจียน กลุ่มเสี่ยง ผู้ที่ทำงานหรือออกกำลังกายกลางแจ้งเป็นเวลานาน ผู้สูงอายุและเด็กเล็กที่ร่างกายปรับตัวกับความร้อนได้ไม่ดี ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง ภาวะพิษร้อนเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากการสัมผัสความร้อนสูงเป็นระยะเวลานาน โดยเฉพาะเมื่ออุณหภูมิแวดล้อมเกิน 40 องศาเซลเซียส ซึ่งส่งผลต่อร่างกายค่ะ ทำให้ร่างกายไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ ทำให้อุณหภูมิภายในสูงเกิน 40 องศา ระบบประสาทส่วนกลางทำงานผิดปกติ อาจทำให้รู้สึกสับสน มึนงง หมดสติ ผิวหนังแห้งและร้อน เนื่องจากร่างกายไม่สามารถขับเหงื่อได้ ชีพจรก็จะเต้นเร็วเต้นแรง และอาจนำไปสู่ภาวะช็อกหรือเสียชีวิตได้ค่ะ ภาวะฮีทสโตรกและพิษร้อนเป็นอันตรายร้ายแรงที่ต้องระวังค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่อุณหภูมิพุ่งสูง หลีกเลี่ยงความร้อนจัด ดื่มน้ำให้เพียงพอ สวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี และสังเกตอาการผิดปกติของร่างกายการรู้เท่าทันอาการและวิธีป้องกันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ อย่าลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้างในช่วงที่อากาศร้อนจัดแบบนี้เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยของทุกคนค่ะ เพราะสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวทำให้ร่างกายมีความร้อนสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถระบายออกมาได้ทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูง จนส่งผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย เกิดการเสียสมดุล และง่ายต่อการรุกรานของเชื้อโรค ตำรับฮั่วเซียง สมุนไพรจีน 1,200 ปี ช่วยขจัดพิษร้อน ชื้น สูตรเข้มข้นในขวดจิ๋ว หอมกลิ่นสมุนไพร มีติดบ้านติดตัวไว้ อุ่นใจเสมอ มั่นใจได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวขนาดไหน ตำรับฮั่วเซียง ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02 751 4399